เกียโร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  เกียโรมาแล้วโอ้โหไอ้ลูกชิ้นสีชมพู โอ้วันที่หนึ่งนะครับผมธันวาคมนะฮะก็ ในที่สุดนะครับผมเจ้าเกียโรเกียโรนะฮะก็ได้อัปเดตมาในเซิร์ฟเวอร์เซเว่นเอเชียนะครับผมแต่ก่อนเริ่มกันนะครับผมสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกครับผมนี่นะครับผม Richmanshop ครับเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Richmanshop เท่านั้นนะครับผมเติมถูกกว่าเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ สามพันสามร้อย บาทเนี่ยเหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาท พอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มนะครับสามารถเอาแบงค์ส้มไปกดซื้อทุกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะครับผมรวมถึงซื้อตั๋วดำนะครับผมหรือว่าแพ็กเกจตั๋วดำด้วยนะซึ่งผมจะก็เติมไปแล้วเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันเลยนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับมา บับ สามใบจังหวะนี้ บับ โอ้โห เพชร เอาแล้วยี่สิบสองใบ สิบใบเออ สามสิบสามใบ แปดใบ โอ้โห เอาแล้ว หกสิบหกให้ชื่นใจหน่อยมา สิบสี่ใบโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย อืม มา แปดสิบแปดใบ โอ้โห น้องน้อง น้องน้องวันนี้พี่มาเอาเรื่องนะครับผมพี่เอาจริง ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ยังไง โอ้โหไอ้แม่ย้อยโอ้เล่นเกมมาสองปีชิบหายมึงออกครั้งแรกในชีวิตกูเนี่ย โอ้โหแพ็คใหญ่สุดไอ้แม่ย้อยโอเคตอนนี้ปฏิบัติไปแล้วนะฮะ กด ห้าสิบห้าใบ ไอ้เหี้ยไอ้วันปล่อยผีปะวะไอ้ จี เอ็ม ไอ้เหี้ยกูเลิกกลัวกูเลิกเล่นใช่ไหม โอ้โหอันดับสองห้าสิบห้าใบไอ้แม่ย้อย กูเอาเว้ยวันนี้โคตรเอาเดี๋ยวก่อนนะ กด ยี่สิบสองใบ อืม ขอสักครั้งในชีวิตเถอะร้อยหกสิบหกใบเนี่ย ไอ้แม่งเอ้ยอือหือยี่สิบสองใบแม่งเอ้ยต่ำสุดเลย โอเค ซื้อแล้วท่านผู้ชมซื้อเลยตรงนี้ ก็ยังถือว่า ออกมา ไม่ค่อยเกลือเท่าวันก่อนๆนะครับผมวันก่อนๆเกลือวันนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่า เออก็ยังดูดีครับก็ยังดูดีโอ้โหได้ประมาณสามร้อยกว่าใบนะ เดี๋ยวเป็นนะขอกดตัวนี้เพิ่มโอ้โห ท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าได้ของแรอ่าของดีนะปกติผมเปิดเหมาพวกเนี้ยนะครับผมแม่งได้มาถึงสองร้อยใบเลยที่ผาย นะครับผมเหมาแพ็คสเต็ปไม่ถึงสองร้อยใบนี่เออมา ก็ยังได้อยู่นะได้สองร้อยกว่าใบโอเคมา เกียโรเกียโรวันนี้พี่ดวงดีแล้วไอ้น้องชาย ให้กูดวงดีแบบสุดๆนะ คือมึงออกเยอะๆนะหินปลุกตื่นเกโรเกโรเนี่ยนะขอแบบเยอะๆเบิ่มๆคือเรือเบิ่มๆคือเรือ กดมา กดมาก่อนท่านผู้ชม มา เบิ่มเบิ่มคือลือ ให้คนมันสมกับว่าวันนี้แม่งแจกของกูเยอะซะหน่อยนะ หืม ปึ๊บมา บับ โอเคยี่สิบใบผ่านไปน้องชาย ห้าสิบใบมึงต้องออกแล้วหินปลุกตื่นต้องมาอันแรกนะครับผมหินปลุกตื่นต้องมาอันแรกพี่ขอร้อง พี่ขอร้องน้องชายหินปลุกตื่นหินปลุกตื่นต้องมาอันแรกนะครับผม มา สี่สิบใบ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นมา ขึ้นมายังไม่ขึ้นสี่สิบใบยังไม่ขึ้นกดมาห้าสิบใบ เฮ้ยมันต้องมาแบบไม่เกลือดิวะ ปึ๊บ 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 โอ้โหมึงยังไม่ออก นั่นเอาอีกแล้วท่านผู้ชมเอาอีกแล้ว จี เอ็ม มันเล่นผมอีกแล้ว จี เอ็ม มันเล่นผมอีกแล้ว ปึ๊บไอ้หูไอ้บ้า มึงบ้าปะเนี่ย โอ้โหยังไม่ออกเลย เจ็ดสิบใบ เฮ้ยมึงแจกตั๋วกูซะเยอะเลยเฮ้ย โอ้โหไอ้ห่าเพื่อสร้างสรรค์โลกใหม่เรียบร้อยกูกิโลกิโลล่างหนึ่งไหนหินพวกตื่นน่ะ โอ้โห นี่ไงล่ะตราปีศาจมึงมาก่อนเลย กด หินปลุกตื่นยังไม่มา ขอสองอันแบบเบิ่มๆกดมา ปึ๊บปับปึ๊บปรับปึ๊บปรับปึ๊บปรับ ให้มันออกแบบว่าคุ้มๆหน่อยได้ไหมล่ะ ยี่สิบใบนับใหม่เมื่อกี้ อ่ายี่สิบใบผ่านไป อันนี้ยี่สิบใบแล้วผ่านผ่านผ่านยี่สิบใบผ่านไป สามสิบใบ สามสิบใบ ปับ สามสิบใบเบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่ม สี่สิบใบ เฮ้ยออกก่อนสี่สิบใบได้ไหมน้องชาย โอ้แบบขอแบบก่อนสี่สิบใบบ้างได้ไหมล่ะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บรับโชคอย่างอย่างโอ้โหเอ้ย มา มา มาไหมโอ้โหยังไม่มาหกสิบใบครับ โอ้โหแม่งมาออกโคตรยาก ปึ๊บ โอ้โหเหล็กโคตรเกลือ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะน้องชายไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องนะอันนี้ไม่ถูกต้องโอ้โหมาอีกแล้ว มึงจะมาอะไรบ่อยๆวะตัว เอส อาร์ เนี่ยฮะ มันใช่หรือเปล่าเนี่ย เอ้าแล้วมาต่อเลยโอ้โหคอมโบคู่เหรอวะนี่มันปรับระบบปะเนี่ย มันปรับระบบปะเนี่ยมันมาคู่กันเลยตลอดเลยเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ย <laughs> มาคู่กันตลอดเลยว่ะน้องชาย โอ้โหมันใช่ปะเนี่ย มันมาคู่กันตลอดเลยนะเนี่ย มากดมา โอ้โห กด อืม กดมาเออมามาให้หมดมาให้หมดอืม มา จังหวะนี้จังหวะนี้ปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับโอ้โหนี่กูแบบหินปลุกตื่นกูยังไม่ได้สักอันเลยมึงจริงไหมเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย จี เอ็ม <laughs> ตอนแรกเหมือนดวงจะดีนะดวงกุดแล้วเนี่ยกูหินปลุกตื่นไม่ออกออกแต่เศษปีศาจ นะครับหินปลุกตื่นไม่ออกออกแต่เศษปีศาจอย่างงง โอ้โห นี่เซิร์ฟเซิร์ฟลอยวันนี้ Tank Top Master เข้านะฮะเซิร์ฟลอยวันนี้ Tank Top Master เข้าเดี๋ยวผมเปิด Tank Top Master ด้วยนะวันนี้นะครับไปเปิด เปิดแบบ Tank Top Master เซิร์ฟไต้หวันด้วยนะสำหรับวันนี้นะ มาหินปลุกตื่นเออมาอันแรกกูขออีกอันหนึ่งร้อยยี่สิบใบสุดท้าย เออดีมานับเขาดาวเลยสิบใบ มาตามสูตร ตามสูตรจังหวะนี้ สิบใบผ่านไปสิบใบผ่านไป ขอหินปลุกตื่น เหรียญปีศาจมีเยอะแล้วนะครับเหรียญปีศาจมีเยอะแล้วขอหินปลุกตื่นให้พี่หน่อยน้องชาย ยี่สิบใบ สามสิบใบ ขอหินปลุกตื่นให้พี่หน่อยครับน้องชาย โอ้โห เพื่อสร้างโลกใบใหม่อีกแล้วกิโลกิโล มาอีกแล้วตัวที่สาม มาสามสิบใบผ่านไป สี่สิบใบ สี่สิบใบ ปั๊บ ปั๊บมา ไม่มาครับ ห้าสิบใบครับผม มาห้าสิบใบ ห้าสิบใบมาไหมโอ้โหยังไม่มาท่านผู้ชม หกสิบใบครับผม ปั๊บ โอ้โหตราปีศาจ <laughs> ตราปีศาจมาอันแรกเลยครับผมโอเคหกสิบใบสุดท้ายมา ตามสูตรนะ หินปลุกตื่นต้องมาภายในหกสิบใบสุดท้ายครับผม มา มันจะออกก่อนบ้างไม่ได้ไงวะมันต้องออกแบบหกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบ โอ้โหคิดสิคิดสิ กด ยี่สิบใบท่านผู้ชมโอ้โหข้าจะบดขยี้แกให้เป็นจุน ราชาทะเลลึกนะเดี๋ยวเราก็จะได้เล่นมาราชาทะเลลึกต่อนะ meta ต่อไปนะ สำหรับ meta ปีศาจนะ ได้ตาปีศาจมันก็ดีแหละแต่ว่ามันเยอะเกินไอ้ห่าหินปลุกตื่นเร็วๆสามสิบใบเออ กดไป มาไหม มาไหม มาไหมเจ๊ประหยัดหน่อยมาไหมปุ๊บปับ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  ปุ๊บปับโอเคอีกสิบใบ มา บับ โอ้โหยังไม่ออกท่านผู้ชมหกสิบใบฮะ หกสิบใบ มา โอ้โหหกสิบใบตราปีศาจ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยตาปีศาจนี่ไงล่ะเล่นกูแล้วไง เล่นผมแล้วไงท่านผู้ชม มันไม่ให้ผมจบง่ายๆตาปีศาจออกเป็นเบื่อโอ้โห ตาปีศาจออกเป็นเบื่อ โอ้โหเป็นเบื่อจริงๆแม่งแต่ว่าไอ้นี่ไม่ออกเลยไม่ออกเลย นะครับ โอ้โหเอาแล้วนะครับผมเอาแล้วสี่ไป หินปลุกตื่นหายากหาเย็นตาปีศาจมีเป็นโหล สี่สิบใบนะผู้ชม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว จี เอ็ม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ปั๊บ มาไหมจะสี่ร้อยใบแล้วเนี่ย มา ปึ๊บ ปั๊บ อืมมาไหมโอ้โหเงียบกริบ โอ้โหเพื่อสร้างสรรค์โลกใบใหม่อีกแล้ว ตลอดมือเกโลเกโลนะครับผม สิบใบสุดท้าย เหลืออีกกี่แบงค์วะเนี่ย สิบใบสุดท้าย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บรับโชครับโชคตรงไหนวะเนี่ย สิบใบ หมดตัวแล้วเนี่ยโอ้โห ปั๊บ หินปลุกเตือนโอ้โหกว่ามึงจะมาเรียบร้อย สิบใบสุดท้ายพอดีเป๊ะๆเหมือนกูแม่งหมดตัวเลยตอนนี้ โอ้โหเรียบร้อยนะท่านผู้ชมมาครั้งสุดท้ายฮะ โอเค สิบใบสุดท้ายแล้วเราเปิดเกโลเกโลก่อนเลยนะตรงนี้ปึ๊บปับเออเปิดภาพมาไอ้ลูกชิ้นสีสีชมพูนะคือเกโลเกโลเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญมากนะเพราะลอยแพ้พลังร้อยห้าสิบล้านพอเกโลเกโลนี่แหละครับ โอ้โห ปึ๊บมาลอยแพ้เพราะเกโลเกโลเนี่ยแหละนะฮะปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมบับโอเค ปึ๊บปรับเออใส่นัวใส่นัว เรียบร้อยนะครับผมเกโลเกโลนะฮะแพ้สิบสองจัดไปน้องชาย นะแพ้สิบสองจัดไปพลังเท่าไหร่วะเนี่ยพลังต้องสี่ล้านเก้านะท่านผู้ชม สี่ล้านเก้านะพลังต้องสี่ล้านเก้านะเดี๋ยวผมขอไปรับตัวของอ่ากิจกรรมก่อนนะเพราะว่ามันได้ตอบแทนนะครับผมนี่ เดี๋ยวขอรับมาจากไอ้พวกตราตราพวกนี้ก่อนนะผมจะได้ ไม่เสียเวลาโอเคเห็นพวกเติมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปได้เกโลเกโลเออพลังสี่ล้านเก้าปลุกแพ้สิบสองไปเลย ตรงนี้ บักหนึ่งทีได้พลังเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวขอใส่มาในทีมก่อน อ่าโอ้โหมาตรงนี้ปลุกตื่นเกโลเกโล บัก จันสองบัก โอเคแล้วก็เรียบร้อยฮะบัก ทะลวงสำเร็จนะครับผม passive สองเรียบร้อยเกโลเกโลของพี่นะครับผมนะ เลเวลสองเรียบร้อยนะฮะก็น่าจะเดือดๆไปนะสำหรับเจ้าเกโลเกโลตรงนี้นะครับโอเคฮะเดี๋ยวขอตัวไปปั้นก่อนนะฮะแล้วกลับมาเจอใหม่คลิปที่สองนะวันนี้เดี๋ยวจะไปเปิด tank top master นะร่าง เอส อาร์ บวกในเซิร์ฟเวอร์ Roy ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ